สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก้างมีคลิปวิธีการทำเค้กบุนลูกตาลมาแชร์อย่าลืมนะคะกดติดตามช่องของเราเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะไปดูวิธีทำกันเลยดีกว่าค่ะนำลูกตาลไปแช่ในช่องแช่แข็งหนึ่งคืนนะคะก่อนนำมาใช้ช่วยให้เราเนี่ยปลอกเปลือกได้ง่ายขึ้น ผมวุ้นหนึ่งช้อนโต๊ะน้ำกะทิเข้มข้นปานกลาง3ถ้วยตวงคนให้ส่วนผสมเข้ากันดีนะคะ่ะพักไว้นาน15นาที ครบ15นาทีค่ะเปิดแก๊สใช้ไฟกลางค่ะเคี่ยวจนมันละลายดีหรือก้อนกระทะค่ะเดือดเบาๆใส่เกลือ1ช้อนชากับน้ำตาลทราย3ช้อนโต๊ะไปเตยค่ะ Knees. เดือดเบาๆนะคะก็ใช้ได้แล้วค่ะ deep, ตักใส่พิมพ์ขนมนะคะประมาณสองในหของพิมพ์ขนม ต่อไปนะคะมาทําในส่วนของเค,ค้กวุ้นลูกตาลค่ะใช้ผงวุ้น1ช้อนโต๊น้ําเปล่า3ามถ้วยตวงคนส่วนผสม,สมให้เข้ากันดีพักไว้นาน15นาทีเช่นกันค่ะครบ15นาทีเปิดแก๊สใช้ไฟกลางเคี่ยววุ้นพอวุ้นละลายดีนะคะหรือสังเกตที่ก้นกระทะเดือดเบาๆใส่น้ำตาลทรายหนึ่งถ้วยตวงใบเตย พอส่วนผสมละลายดีแล้วใส่เนื้อลูกตาลลงไปใส่ได้ตามชอบเลยนะคะ พอเดือดนคะคะก็ใช้ได้แล้วค่ะตัก really ขนมใส่พิมพ์ให้เต็มพิมพ์ขนมเลยนะคะ พอขนมเซตตัวดีแล้วแกะขนมออกจากพิมพ์ได้เลยน่ากินมากเลยนะคะถ้าเกิดใครอยากให้ตัวกะทินี่มีสีขาวนะคะก็สามารถใช้กะทิกล่องผสมลงไปได้แต่ว่าจะต้องลดในส่วของเกลือลงนะคะสามารถใส่กล่องเค้กสำหรับขายได้นะคะหรือจะทำแบบใส่ถ้วยฟอยล์ก็ได้